สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะมาพบกับ Madame จอยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะ Madame จอยจะมีการขอโทษเนื่องจากที่ว่า Madame จอยลงคลิปสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ช้าไปเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ ในการลงคลิปในครั้งนี้นะคะ ในการช้าไปและ Madame จอยจะขอโทษยังไงให้ไปฟังตอนจบตอนช่วงท้ายคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยว Madame จอยจะเฉลยเนาะว่า Madame จอยจะขอโทษได้ยังไง และจะขอโทษด้วยวิธีไหนบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนถ้าท่านฟังคลิปวิดีโอนี้ยันจบนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนาะการพยากรณ์ในวันนี้ Madame จอยพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์เพียงเท่านั้น และในวันเสาร์ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในนักกษัตริย์อะไร ใน ราศีใด รวมถึงในวันที่เท่าไหร่ ก็คือไม่ต้องไปสังเกตตรงนั้นเนาะ ให้สังเกตว่าเออท่านเกิดวันเสาร์ใช่ไหม ถ้าท่านเกิดวันเสาร์ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ แล้วคลิปวิดีโอนี้นะคะ Madame จอยทำขึ้นมาในรูปแบบ guideline เท่านั้น ซึ่ง Madame จอยยังไม่ได้สื่อสารและเจาะจงกับท่านโดยตรง อาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้าง หรืออาจจะมีการตรงบ้างอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้เนาะให้ดูแค่เป็นแบบแนวทางและ guideline ก็เพียงพอ เพราะว่าการเจาะจงในถึงตรงนั้นก็คือจะต้องมีในวันเดือนปีเกิด มี เวลาเกิด หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชน หรือเบอร์เอ่อเลขที่บ้านเลขที่รถอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเจาะจงดูในเรื่องนั้นๆ เพื่อขยายในการดูดวงสำหรับท่านโดยตรงนะคะ ในนั้นในวันนี้เนาะให้ดูแบบคร่าวๆ ส่วนถ้าการพยากรณ์ในครั้งนี้ เป็นการพยากรณ์บอกว่าดวงท่านดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านอย่าประมาทในการที่ว่าดวงดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำอะไรที่ประมาท มันก็จะสามารถที่จะพลิกล็อกหรือ สามารถดวงตกได้นั่นเอง แต่ถ้าดวงของท่านในตอนนี้ดวงตกอยู่แล้ว ก็มาดูกันว่าจะทำยังไงให้ ปรับแก้ไขตรงไหนเพื่อให้ช่องทางมันดีขึ้น ไม่มากก็น้อยก็ยังดีกว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและเป็นแฟนคลับของ Madame จอย ครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ ส่วนท่านใดที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้นะคะ และก็ต้องการที่ให้ Madame จอยขอโทษในการทำคลิปนี้ออกมาช้าเลยจริงๆ กดถูกใจให้กับ Madame จอยในคลิปนี้ด้วยค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้ใครหลายๆท่านที่กำลังมีความ อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงในรูปแบบไกด์ไลน์อย่างนี้เนาะ ก็ได้เป็นบุญกุศลด้วยซึ่งกันและกัน ด้วยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่า อย่าพลาดนะคะ ตอนช่วงท้ายคลิป มี สิ่งดีๆที่จะมอบให้เป็นการขอโทษให้สำหรับท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการพยากรณ์ Madame จอยขอบอกก่อนว่า การพยากรณ์ในครั้งนี้เป็นเพียงการพยากรณ์เบื้องต้น ในรูปแบบกว้าง เพื่อแนะนำแนวทางสิ่งที่คุณกำลังสับสน เป็นเหมือนเพื่อนพูดคุยที่ถามความคิดเห็น ยังไม่ใช่การพยากรณ์รายบุคคลแบบเจาะลึก ถึงแนวทางกับปัญหาที่คุณเจอในตอนนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด Madame จอยขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ในตอนนี้นะคะ Madame จอยก็จะมาทำการพยากรณ์สำหรับการงานนะคะ การงานในช่วงที่ผ่านมานี้เนาะ ท่านมีโอกาสที่จะมักเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือมักจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ที่ดีตลอดโดยเรื่อยมานะคะ เรียกว่าการงานของท่านน่ะเป็นไปได้อย่างราบรื่นในระดับหนึ่ง เพราะว่ามีค่อนข้างที่จะมีเรื่องบางเรื่องเข้ามาสะพายอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วเรื่องสะพายนั้นน่ะจะเป็นมักจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ๆตลอดเวลา แต่หนทางก็เป็นทางไปในทางที่ดีและหาทางออกได้ที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ และการงานในปัจจุบันนี้เนาะ ผมบอกว่าท่านไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าปัญหาที่มีการงานเข้ามาที่มีการติดขัดเนาะ การงานที่เข้ามาติดขัดนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จะค่อยๆขยับขยายในทางที่ดีขึ้น และก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งได้รับโบนัส ได้รับเงินชดเชย เกี่ยวกับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อโรคระบาดในปัจจุบัน และอาจจะมีการได้รับเงินชดเชย หรือว่าได้การช่วยเหลือในตรงนี้เข้ามาด้วยเนาะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าท่านกำลังที่จะมองย้ายงานใหม่นะคะ บอกได้ว่าการย้ายงานใหม่ในช่วงนี้เนาะ ถ้าถึงจะย้ายไปก็มีโอกาสจะได้งานแต่ก็ได้ไม่ได้ทำได้แบบเต็มที่นะคะ เป็นอะไรที่ได้ทำได้แบบ พอมีเขาเรียกว่าพอมีงานทำมากกว่า แต่แบบให้เต็มที่ full time อย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าการเงินมันยังไม่ได้สะพัดอย่างนั้นเนาะ หมายถึงว่าเรื่องการงานที่ที่เงินที่มันจะโชว์ขึ้นมาว่างานที่คุณได้ทำเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อเงินที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้โชว์ขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ มันโชว์เข้ามาว่าคุณได้รับแบบความช่วยเหลือมากกว่า นั้นการงานที่ทำอยู่นี่เนาะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีในระดับหนึ่งมีความช่วยเหลืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิด หรือแม้แต่การที่จะได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ Madame จอยบอกก็คือถือว่างานในช่วงเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไปแนวโน้มทางที่ดี มีปัญหาไหมมันมีแน่นอนค่ะปัญหาแต่ปัญหานี้ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเรื่องใหญ่เนาะ ว่าแล้วนะคะในการงานดีขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูการเงินกันว่าการเงินของท่านนะคะจะดีเหมือนการงานไหม ในตอนนี้นะคะเราก็มาเข้าสู่ถึงการเงินนะคะ การเงินที่ผ่านมานะ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะ เรียกว่าทุบกระปุกกันเลยก็ว่าได้ในช่วงการเงินนะคะ มีระบบการติดขัดกันตลอดเรื่อยมา แม้กระทั่งว่าถ้าคนที่เป็นเจ้าหนี้เนาะอยากจะไปหาลูกหนี้เพื่อที่จะเอาเงินคืนก็ไม่ได้คืนเนาะ แถมยังมีปัญหากันอีกด้วยต่างหากในที่หน้าที่นี้เนาะ เรียกว่าการเงินนี่กระท่อนกระแท่นเลยที่ผ่านมา มาดูปัจจุบันนะคะในเดือนนี้เนาะ ในเดือนนี้การเงิน มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือที่เข้ามานะ แต่การช่วยเหลือครั้งนี้ได้เข้ามาช่วย ให้การเงินที่ติดขัดอยู่เนี่ยหายไปเนื่องจากเชื่อปัญหา หรือ หนี้สินที่เป็นอยู่ หรือรายจ่ายที่มันรออยู่เนี่ยมันรอมากกว่ารายได้ที่รับเข้ามานั่นเองค่ะ ในเดือนนี้บอกได้เลยว่าการเงินของท่านที่เกิดในวันเสาร์มันเป็นการเงินที่ติดขัดเอามากๆเลย การแก้ไขปัญหาค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันตันแทบทุกทาง มันหาทางออกไม่ได้ เรียกว่ามีเงินเข้ามาเดี๋ยวก็จะมีรายจ่ายออกไปโดยแบบกระทันหันโดยไม่ได้ทันได้ตั้งตัวก็เยอะอยู่เนาะ แล้วก็ปัญหาที่กระจุกกระจิกรายจ่ายที่รออยู่ก็มีเยอะมากด้วย เรียกว่า กดเงินถอนเงินออกกันแทบไม่ทันเลยอะเรียกเงินอยู่ในบัญชียังร้อนได้อะค่ะ ถ้าในงานนี้นะคะ ถ้าเอาเงินไปใส่ในตู้เย็นตามคำที่เขาชอบพูดกันเนาะ เงินร้อนเอาไปใส่ตู้เย็นเดี๋ยวเงินได้เย็นๆมันได้อยู่กับเรานานๆ เอาไปใส่ในตู้เย็นในงานนี้ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีออกอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ ในเดือนนี้นั้นสิ่งที่ทำได้นะคะ ที่ Madame จอยดูได้อย่างเบื้องต้นนี้ คือ การที่จะต้องประหยัดที่มากขึ้นกว่าเดิม รัดเข็มขัดที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม และรอบคอบขึ้นกว่าเดิมในการจับจ่ายใช้สอย เงินที่ได้มาถึงจะเป็นเงินที่ช่วยเหลือไม่มากก็น้อย หรือจะเป็นโชคเป็นลาภ หรืออาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากเงินก้อนเงินผลกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่ก้อนนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นก้อนสุดท้ายของเราก็ได้ ให้เราคิดไว้เสมอว่าในเงินที่เราถืออยู่ในมือเนี้ย เราจะต้องทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ไม่มากก็น้อย ไม่นั้นบอกได้เลยว่าการเงินเดือนนี้ของท่านนะคะ ติดขัดมากกว่าเดิมแน่ๆ หันไปทางไหนก็ไม่มีคนที่จะช่วยท่านด้วยในเดือนนี้ค่ะ ยังไงใช้จ่ายยังไงก็ให้รอบคอบขึ้นกว่าเดิมนะคะ Madame จอยเอาใจช่วยให้คลี่คลายปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ในเดือนนี้ ไปได้ด้วยดีค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องความรักกันค่ะ ว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาถึงความรักกันกันนะคะ ในตอนนี้เนาะเป็นความรัก ของคนที่เกิดในวันเสาร์เดือนในเดือนสิงหาคมนี้ Madame จอยขอพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ก่อนเนาะก็คือความรักของคนที่ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันก่อนเนาะเอารักข้างเดียวไม่เอานะคะ อย่างที่ว่าเราอะเรียกเขาว่าเป็นแฟนแต่เขาไม่เรียกเราว่าเป็นแฟน หรือเราแอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เอาเนาะอย่างนั้นก็ถือว่าเป็น ความรักของคนโสดนะคะค่ะความรักของคนที่มีคู่นะคะ อดีตที่ผ่านมาเนาะเขาก็ดูแลใส่ใจเราดีนะคะ มีการมีความมั่นคงในความรักที่มากขึ้น มีการที่ช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่กัน รวมถึงการคิดกัน การคิดการสร้างเนื้อสร้างตัวในการพัฒนาที่มากขึ้น มีปัญหาไหมมันก็มีแหละลิ้นกับฟันทั่วไปเนาะบางแต่เราก็ถือว่าเราประคองความรักมาได้ด้วยดีโดยตลอดนะคะ ในเดือนปัจจุบันนี้เนาะในความรักอะค่ะ ถือว่าเป็นการที่ช่วยเหลือดีมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานและความรู้สึก เรียกว่าถ้าการเงินของเรามีปัญหาอยู่ในทางนี้ก็น่าจะได้มาจากคนรักหรือเปล่าที่คอยช่วยเหลือกันช่วยกันมองหนทาง ที่ว่าจะทำให้ เอ่อการเงินของเราจะขยับเขยื้อนไปทางไหนดีจะไปทิศทางไหนดีเราควรจะเฝ้าระวังเราควรที่จะเริ่มต้น จากตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนรักหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยตำแหน่งคนรักเนี่ยเขาเข้ามาช่วยเราอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันมีบ้างที่เราอาจจะคิดเยอะคิดมากอย่างว่าทุกๆปัญหาที่เวลาเรามีเข้ามาปุ๊บ อารมณ์เราก็จะแปรปรวนแปรปรวนในที่นี้บางทีเราก็อาจจะคิดไปถึงคนรักด้วยก็ได้คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเราเลยเราไม่ได้อะไรอย่างใจเลยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เราแปรปรวนปุ๊บ ความรักของเราอะค่ะในบางครั้งอะมันก็เหมือนกับ เขาเหมือนกับเขาให้ ให้ความใส่ใจเราไม่เพียงพอทั้งๆที่เขาก็ให้ความใส่ใจเราอยู่นะไปในทิศทางที่ดีเกิดจากความเราคิดมากคิดเยอะนั่นเองค่ะความรักถ้าจะมีปัญหาเนาะนั้นปล่อยวางบ้างก็ดีนะคะเรื่องความรักบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่หรือว่าเรายังไม่เห็นกับตาหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราผ่านไปแล้วอะค่ะก็ปล่อยมันผ่านไปเนาะอย่าเอามาเก็บมาคิดมาเก็บมาคิดไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นความรักของเราก็จะย่ำแย่อยู่ตลอดเวลานะคะในตรงนี้เนาะตามที่ไพ่บอกว่าแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่จะสื่อถึงความรักสำหรับคนโสดยังไงกันบ้างความรักของคนโสดนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนาะก็เป็นเจอคนรักที่ดีนะคะเจอให้การช่วยเหลือ กันมีความชัดเจนที่เกิดขึ้นในระยะหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเหมือนกับว่าคุยกันไม่รู้เรื่องหรือ ความรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะค่ะเลยมาทำให้ชีวิตของเราเดินสวนทางกันถึงขนาดที่ว่า ยื่นคำเด็ดขาดเลิกลากันไปเลยอ่ะไม่เอาแล้วกับคนนี้มันไม่ใช่มันไม่ มันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาอย่างรุนแรงสักพักหนึ่งเตือนก็แล้วทำอะไรกันก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เลิกลากันไปกับคนรักเก่าเนาะมาดูกันในณปัจจุบันนี้นะคะเราจะมีโอกาสที่จะเจอกับคนใหม่ในเดือนนี้ไหมโอกาสที่จะเจอกับคนใหม่มีนะคะมีเข้ามาแน่นอนค่ะแต่ไม่ใช่คนใหม่นะเป็นคนเก่าที่ผ่านเข้ามาเป็นคนเก่าที่เคยมีปัญหากันแม้กระทั่งคนเก่าที่เคยหักหลังเราด้วยนะเขาก็จะมีติดต่อเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะทำให้เรามีโอกาสที่อาจจะประสานสัมพันธ์ต่อขึ้นก็ได้เพราะว่าความรู้สึกดีๆของเราก็ยังมีอยู่ไม่มากก็น้อยเนาะนั้นในตอนนี้ก็ดูให้ดีนะคะว่าเรายังอยากกลับไปอยู่จุดเดิมอยู่หรือเปล่าถ้าเราไม่อยากกลับไปอยู่จุดเดิมแล้วก็ให้เราคิดว่าเราควรที่จะไม่ควรจะติดต่อกันไม่ว่าทางใดทางหนึ่งถ้าเราไม่อยากจะย้อนกลับไปจุดเดิมแต่ถ้าเราคิดว่า เขากลับมาแล้วเขาขอความแก้ตัวแล้วเราสามารถเชื่อใจเขาได้ค่ะนั่นก็ลองดูเนาะในตรงนี้เนาะเพราะว่าโอกาสจะเจอรักใหม่ก็ไม่ได้มีค่ะมันเจอรักเก่ามากกว่าเนาะที่เข้ามา ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อด้านสุขภาพกันค่ะว่าสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงด้านสุขภาพกันนะคะในสุขภาพของท่านในเดือนนี้เนาะไพ่บอกว่าไพ่สื่อกับ Madame จอยว่าท่านควรระมัดระวังเกี่ยวกับความเครียดความคิดมากเรื่องเครียดๆที่ท่านมีอยู่เนาะในเดือนนี้ท่านควรที่จะปล่อยวางบ้างค่อยๆคิดและค่อยๆแก้ไขทีละเรื่องถ้าเอามารวมๆกันทุกๆเรื่องเลยบางทีมันอาจจะทำให้เราติดปัญหาเยอะแยะมากมายทำให้เราไม่หาหนทางออกได้แล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยที่แทนเราจะแก้ปัญหาได้หลายๆหลายๆอย่างกับแก้ได้ทีละ กับแก้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอกจากนี้นะคะควรระวังเกี่ยวกับตามข้อไม้ข้อมือข้อต่อให้ดีนะคะแล้วก็เรื่องสายตาด้วยเช่นกันในเดือนนี้ควรระวังสักนิดนึงนะคะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อด้านเสริมดวงกันค่ะว่าทำเราจะเสริมดวงยังไงเกี่ยวกับด้านการเงินการงานและความรักค่ะในเดือนนี้ ในตอนนี้นะคะเรามาเข้าเกี่ยวกับเรื่องการเสริมดวงนะคะถ้าเรามองว่าในการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ Madame จอยแนะนำนะคะให้เสริมดวงกับเอ่อ เกี่ยวกับการบริจาคนะคะการอาจจะเป็นบริจาคในการโอนเงินหรือเราจะไปทำสถานที่ตรงนั้นก็ได้เนาะให้บริจาคเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกอะค่ะ ตามมูลนิธิอะเนาะ มันจะมีตรงนี้นะคะ ให้บริจาคเกี่ยวกับตรงนั้นนะ ถ้าเกี่ยวกับการเงินจะช่วยได้ท่านได้มากเลย หรือแม้กระทั่งบริจาคโลงศพค่ะ ก็จะสามารถที่จะช่วยท่านด้วยได้ด้วยในตรงนี้เนาะ แล้วก็ทำบุญกับแม่ชีค่ะ ก็จะช่วยได้ท่านได้เหมือนกันค่ะ ให้ลองเลือกทางใดทางหนึ่งเนาะ เพราะว่าบางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนอยู่ที่เมืองไทย ลองดูนะคะ แล้วหลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะให้กรวดน้ำด้วยนะคะ เพื่อจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้เนาะ แล้วถ้าทำบุญเกี่ยวกับการเงิน จะทำไงให้การเงินของเราสะพัดมากยิ่งขึ้น ให้ทำเงินกับผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ไม่ทำกับผู้สูงอายุก็คือทำกับเด็กไปเลยอะค่ะ เด็กด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยจะช่วยได้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้เนาะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคอะค่ะ กับอุปกรณ์การเรียนก็จะช่วยได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะ ทำทุกทางเลยก็ได้ หรือทางใดทางหนึ่งก็จะช่วยได้ด้วย ความรักนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับความรักเนาะ Madame จอยแนะนำทำบุญเกี่ยวกับความรัก ทำบุญเกี่ยวกับความรักให้ทำด้านที่ผู้ด้อยโอกาสค่ะ ผู้ด้อยโอกาสทางสายตา ผู้ด้อยโอกาสในทางที่ไม่ได้ยินค่ะ หรือมันจะมีมูลนิธิที่เขาเรียกว่าให้บริจาคกับตรงนี้ค่ะ จะช่วยให้ท่านความรักในเดือนนี้ดียิ่งขึ้นนะคะ การทำบุญครั้งนี้นะคะ Madame จอยขอบอกก่อนว่า เราจะสามารถที่จะทำได้ในทุกๆวัน หรือทำได้ในทุกๆอาทิตย์ หรือทำได้ทั้งตลอดทั้งเดือนหรือในบางส่วนบางใดบางหนึ่ง การทำบุญไม่ว่าเราจะมี ห้าบาท สิบบาท หรือจะมีบาท สองบาท เราสามารถที่จะโอนทำบุญได้ แล้วนอกจากนี้นะคะ มีอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถทำได้ แล้วก็ผ่อนให้จากหนักๆเนี่ยค่ะ เป็นเบา หรือเจอที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเจอได้ก็คือการไหว้พระสวดมนต์ค่ะ และก็การนั่งสมาธิจะช่วยบรรเทาทุเลาตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบทสรุปกันนะคะว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรเราว่าในเดือนนี้เราควรที่จะระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นมากที่สุดค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเข้าบทสรุปกันเนาะเกี่ยวกับว่าไพ่อยากจะบอกและอยากจะเตือนอะไรเกี่ยวกับเราในเดือนนี้นะคะไพ่ขึ้นมาเด่นชัดนะคะในในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะเพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะเงินแบบถ้าเป็นภาษาทั่วไปเขาเรียกเงินช็อตมากในเดือนนี้เนาะเนื่องจากที่ว่าอาจจะแบกรับภาระหรือแบกอะไรที่เยอะแยะมากมายหนี้สินหรือปัญหามากมายที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายแล้วก็จ่ายได้ที่ไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังหรือการเงินที่มันไม่สะพัดนั่นเองค่ะสิ่งที่ทำได้เนาะอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วว่า อะไรที่จะจับจ่ายใช้สอย อะไรที่ควรจะจ่าย อะไรที่ไม่ควรจะจ่าย ควรที่จะให้ดูแล้วก็ไตร่ตรองมากขึ้น แล้วก็ให้ประหยัดและมัธยัสถ์มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มาดูเรื่องความรักที่ไพ่อยากจะเตือนให้ควบคุมอารมณ์ในคำพูดการจาหรือแม้แต่การกระทำค่ะ เพื่อที่จะให้ความรักของเรานั้นนะคะ ได้ มีความหวานชื่น ได้มีความสุข ไปตลอดทั้งเดือนนี้ รวมถึง คนที่กำลัง จะมีรักเก่าเข้ามาด้วย ก็คือนั่นก็คือคนโสด ลองคิดดูให้ดีก่อน ก่อนที่จะเปิดใจรับใครอีกสักครั้งหนึ่ง หรือรับคนรักเก่าเข้ามาอีกสักครั้งหนึ่งว่าความรักครั้งเนี้ยที่เราจะ ต้อนรับเขาหรือเราจะตกลงอีกรอบนึงอ่ะ เขายังโสดอยู่จริงไหม เขาจะเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่า ไม่นั้นนะคะ บอกได้เลยว่ามันจะเจ็บช้ำสอง จะเจ็บอีกรอบนึงอย่างแน่นอนตามที่ไพ่ได้กล่าวไว้เนาะ อ่ะ ว่าแล้วนะคะ ในตอนนี้ Madame จอยก็ทำการพยากรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทั้งการงาน การเงิน ความรัก และด้านสุขภาพรวมถึงเสริมดวงกันด้วยเนาะ แล้วก็ทุกท่านก็มาถึงตรงนี้ก็คิดว่าใกล้จะจบคลิปวิดีโอแล้ว เมื่อกี้ก่อนต้นคลิป Madame จอยสัญญาว่าจะมี เอ่อ การขอโทษ โดยที่ว่า Madame จอยลงคลิปช้าไปอย่างมากๆ การขอโทษในครั้งนี้ Madame จอยจะดูดวงฟรี ให้หนึ่งคำถาม โดยที่คำถามนั้นในตอนนี้ที่ท่านเป็นทุกข์อยู่ Madame จอยขอเลขท้ายสามตัว เลขท้ายบัตรประชาชนสามตัว พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็บอกเรื่องราวทั้งหมดที่ท่านต้องการที่จะดูหนึ่งเรื่องราวเท่านั้นนะคะ สมมุติว่าในตอนนี้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่ และการเงินที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยคือยังไง แบบว่า รายจ่ายไม่พอใช้หรือเกี่ยวกับหนี้สินว่าจะหมดหนี้ได้ไหม การเงินตอนนี้ช็อตบ้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าทำไมต้องให้บอกเกี่ยวกับเรื่องราวคร่าวๆสักนิดนึง เนื่องด้วยที่ว่าเราไม่ได้สื่อสารและคุยกัน มาเป็นแค่ข้อความ Madame จอยก็จะได้ดูและเจาะลึกให้แบบละเอียด อย่าลืมนะคะ หนึ่งเรื่องราวเท่านั้นที่ท่านอยากดู พร้อมกับเลขท้ายบัตรประชาชนสามตัวนะคะ ลงพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เท่านั้น และ Madame จอยจะกลับมาพยากรณ์ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์ของท่าน ดูดวงของท่านให้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ และควรที่จะแก้ไข ไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นการขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้ของ Madame จอยยันจบด้วยค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ